ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ข้อมูลด้านทรัพย์สินทางปัญญาของ Shopee วิดีโอนี้จะช่วยให้ท่านทราบถึงความสำคัญของการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา ไม่ว่าท่านจะเป็นเจ้าของสิทธิ์ ผู้ขายหรือผู้บริโภคก็ตาม เพราะการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา คือหนึ่งในแรงผลักดันสำคัญ ให้ธุรกิจต่างๆ คิดค้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ คงไม่มีใครอยากให้ไอเดียตนเองถูกนำไปใช้โดยพลการ เมื่อไอเดียถูกลอกเลียนแบบ ผู้คิดค้นจะไม่ได้รับผลตอบแทนเท่าที่ควรได้ และยังลดคุณค่าหรือเอกลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ลงไป ทำให้ผู้คิดค้นขาดกำลังใจในการลงทุนลงแรง เพื่อสร้างสรรค์ผลงานใหม่ และอาจนำไปสู่การถดถอยของนวัตกรรมใหม่ๆ ในภาคธุรกิจต่างๆ ทรัพย์สินทางปัญญาแบ่งออกเป็น 4 ประเภทหลักๆ ได้แก่ เครื่องหมายการค้า ลิขสิทธิ์ สิทธิบัตรการออกแบบ และสิทธิบัตรการประดิษฐ์ เครื่องหมายการค้าช่วยให้ผู้บริโภคทราบและจดจำได้ว่าใครเป็นผู้คิดค้นสินค้า โดยโลโก้ ชื่อแบรนด์ และสโลแกน คือเครื่องหมายการค้าที่ใช้กันอย่างแพร่หลายที่สุด การใช้เครื่องหมายการค้าบนสินค้าใด ๆ ที่ไม่ใช่ของแท้จากแบรนด์โดยไม่ได้รับอนุญาต ถือเป็นการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ลิขสิทธิ์คือการปกป้องผลงานที่แบรนด์คิดค้นและพัฒนาขึ้น การใช้ภาพ กราฟิก หรืองานเขียนของผู้อื่นโดยไม่ขออนุญาต ถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ สิทธิบัตรการออกแบบ คือทรัพย์สินทางปัญญาอีกประเภท ที่เกี่ยวข้องกับรูปร่าง คุณลักษณะเฉพาะของสินค้าซึ่งถูกคิดค้นขึ้น การลอกเลียนแบบ หรือออกแบบให้คล้ายคลึงกับสินค้าที่มีการจดสิทธิบัตรแล้ว ถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย สิทธิบัตรการประดิษฐ์ คือหนังสือที่รัฐออกให้ผู้คิดค้นผลิตภัณฑ์ มีสิทธิผลิตและจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียว การจำหน่ายสินค้าลอกเลียนแบบ หรือใช้การประดิษฐ์โดยไม่ได้รับอนุญาต ถือเป็นการละเมิดสิทธิบัตร ถึงแม้จะกระทำโดยไม่ได้ตั้งใจก็ตาม การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา นอกจากจะขัดต่อนโยบายของ Shopee แล้ว ยังเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย หากท่านเป็นผู้ขาย การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา อาจส่งผลให้บัญชีถูกระงับ หรือถูกดำเนินคดีตามกฎหมายได้ สำหรับผู้บริโภค การซื้อสินค้าปลอมอาจได้ไม่คุ้มเสีย หากสินค้าทำงานผิดปกติ หรืออาจก่อให้เกิดอันตรายจากการใช้งาน เพื่อให้ Shopee เป็นแพลตฟอร์มที่ทุกคนสามารถซื้อขายสินค้าออนไลน์ได้อย่างปลอดภัย เราทุกคนต้องร่วมมือกัน ทีม Shopee จะตรวจสอบสินค้าที่อาจเข้าข่ายละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อเป็นการปกป้องสิทธิ์ของแบรนด์ พร้อมเปิดรับรายงานสินค้าปลอม หรือต้องสงสัยว่าละเมิดลิขสิทธิ์ และดำเนินการตามมาตรการอย่างจริงจัง ผู้ซื้อสามารถช็อปได้อย่างสบายใจ เพราะเรามีระยะเวลา Shopee การันตีสำหรับตรวจสอบสินค้าที่ได้รับ นอกจากนี้ผู้ซื้อยังสามารถเลือกซื้อสินค้าจากร้านค้าของแบรนด์ได้โดยตรงบน Shopee Mall พร้อมรับการันตีและสิทธิประโยชน์ต่างๆ เช่น โค้ดส่วนลดหรือการจัดส่งฟรี และในฐานะเจ้าของผลงาน หากท่านกำลังถูกละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา สามารถส่งคำร้องมายัง Brand Protection Portal เพื่อให้เราตรวจสอบและดำเนินการต่อไป มาร่วมกันสร้างพื้นที่ซื้อขายสินค้าออนไลน์ที่ปลอดภัยและเป็นมิตรกับแบรนด์ ผู้ขายและผู้ซื้อไปด้วยกัน ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาได้จากเว็บไซต์ของเรา
Shopee.